วันพึ่ง ข้าจะ
บังอาจแข็งข้อกล่าววาจาโอหังกับข้า
ฮะ
มันน่าเจ็บใจนะ ที่แม่ทัพแห่งเมืองนาคสัตนคราช
ทำไมทัพสุขาที
ท่านแม่ทัพนาคสุขหัตถีนาคเพราะท่านบังอาจกล่าววาจาโอหัง ข้าต้องรีบเอาพระราชธิดาอุทุมพร
ข้าพเจ้ามิอาจ
พระโอรส
ฝีมือกับพระโอรสได้
แต่ข้าต้องการ
เฮ้ย
หยุดนะพวกท่าน
วันพึ่ง
เร็วหน่อยรีบหน่อยพี่รีบหน่อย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 
เอาศรีสุวรรณนาค พวกเจ้าเห็นไงหรือ
ดีพระเจ้าค่ะ
ปกครองเมืองกระแสบนมา นับพันพันปี อยู่เย็นเป็นสุข บัดนี้ การหาอาหาร ก็ได้กระทบกระทั่งกับเมืองกระแสล่าง
ข้าพเจ้าเห็นดีด้วย พระเจ้าค่ะ
ถ้าปล่อยไปเยี่ยงนี้ ต้องเกิดศึกสงครามระหว่างนาคแน่นอน พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ข้าจะขึ้นไปปรึกษาท่าน
สี่สาม
พวกเจ้าเห็นเป็นไงเลย
ข้าพเจ้าเห็นดีด้วยพระเจ้าค่ะ
ถ้าปล่อยไว้เยี่ยงนั้น ต้องเกิดศึกสงครามระหว่างนาคแน่นอน พระเจ้าค่ะ
วันพึ่ง ข้าจะขึ้นไปปรึกษาท่านท้าวศรีสุวรรณนาค
ครับ โอเคไม่เป็นไร